ช่วงเวลาในการถอดจริงๆเนี่ยโดยเฉลี่ยได้ครับแต่ว่าอากาศร้อนบ้างบางที่ฝนตกบางที่อากาศหนาวซึ่งสภาพอากาศเนี่ยขึ้นอยู่มันมีฝนตกปูนแน่นอนมีลมโกกตลอดมันก็จะแห้งเร็วมากตัวนี้ผมเทอยู่ช่วงประมาณบ่ายโมงบ่ายสองตรงนี้อากาศร้อนก็น่าจะ2 ชั่วโมงเซตตัวนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนหรือว่าหน้าหนาวจะเซตตัวยากจริงๆอยู่ประมาณ2 ถึง 3 ชั่วโมงโดยประมาณคือถอดพิมพ์ในก่อนนะครับ
เพราะว่าแชร์ไปที่
เอามือจิ้มดู นะครับพอเป็นรอยมือถือว่าถอดได้ถ้านุ่มเกินเนี่ยมันจะติดมือมาถ้าถอดเร็วขอบปากจะย่นแต่จะเป็นเนื้อเดียวกันแน่นอนเราแต่งได้ถ้ามีทักษะในการแต่งก็สวยเหมือนเดิมถ้าถอดช้าก็จะบิน เราไปซ่อมก็เป็นเนื้อคนละเนื้อนะครับ แนะนำให้ถอดนี่ช่วงเวลานี้กำลังเหมาะสม2 ชั่วโมงกว่าๆถ้าอากาศร้อนนะครับแล้วนี้ไม่โดนแดดนะครับผมแนะนำให้ไม่โดนแดด
สำหรับวันนี้นะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ